มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม ได้จัดตั้งให้หอพักทะเลแก้วนิเวศ เป็นศูนย์หอพักคอยผู้ป่วยโควิด สิบเก้า คณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัดพิษณุโลก ได้ประสานงานกับทางมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม ขอความอนุเคราะห์ในการใช้สถานที่ภายในหอพักทะเลแก้วนิเวศ อาคารหนึ่งและอาคารสอง เป็นศูนย์หอพักคอยผู้ป่วยโควิด สิบเก้า รับรองผู้ป่วยเบา หรือผู้ป่วยที่อยู่ในกลุ่มสีเขียว เพื่อให้ผู้ป่วยได้รับการดูแลรักษาเบื้องต้นอย่างทันท่วงที และเพื่อเป็นประโยชน์สูงสุดแก่ชาวพิษณุโลก จึงทำให้เกิดประเด็นคำถามการวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับการเปลี่ยนหอพักเป็นโรงพยาบาลสนาม และการขนย้ายสัมภาระของนักศึกษาที่รวดเร็วและกระทันหัน ให้เสร็จสิ้นภายในสัปดาห์ที่ผ่านมา
คิดว่า ถ้าจะใช้หอพักในการเป็นศูนย์ ศูนย์พักผู้ป่วยก็ควรจะคุยกับนักศึกษาก่อนค่ะเพราะว่า บางคนก็อยู่ต่างจังหวัดมันขนของไม่ทันอะไร
ก็คิดว่ามันก็อาจจะเป็นประโยชน์ต่อผู้ป่วยนะคะ แต่ว่ามันก็จะมาลำบากที่นักศึกษาค่ะ
เรื่องเรื่องความพร้อมเนี่ย ถ้าถ้าจะดูสภาพ ในมหาในจังหวัดพิษณุโลกทั้งหมดเนี่ยนะฮะ ศูนย์พักคอย ของคนไข้เนี่ย มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามนี้เหมาะสมที่สุดตรงที่ ของมหาวิทยาลัยเรานั้นน่ะทุกคนที่เข้ามานั้นน่ะอยู่เป็นสัดส่วนของตัวเอง เหมือนอยู่หอพักเหมือนอยู่โรงแรมเหมือนอยู่อพาร์ตเมนต์ ความเครียดของคนที่ป่วยเนี่ยก็จะลดลงเมื่อความเครียดลดลงเนี่ยโอกาสที่โรคจะกำเริบก็จะน้อยลง ก็ที่เราต้องให้ออกกระทันหันรวดเร็วเนี่ยเพราะว่า สถานการณ์โควิดระดับประเทศ มันไปไม่ไหวแล้วอ่ะ จะเห็นได้ว่าหมื่นกว่าคนทุกวันแล้วมีคนที่เข้า โรงพยาบาลสนามบุษราคัมสีเหลืองไม่ได้อ่ะต้องให้อยู่ที่บ้านบางคนเนี่ยอยู่ที่บ้านตั้งแต่เขียว เป็นเหลืองเป็นแดงแล้วก็ตายเลยที่บ้านก็มีเยอะถ้าท่านติดตามข่าวจะเห็นว่ามีอย่างนี้จริงๆอย่างเงี้ยเนาะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ถ้าหากว่าเรามัวไปรออีกอาทิตย์สองอาทิตย์รออีกเดือนหนึ่ง คนที่กำลังป่วยอยู่เหล่านี้เขารอไม่ได้ แล้วเดลต้านี้เชื้อมันแสดงอากาศเร็วมาก ถ้าหากว่าเรา มีโรงพยาบาลสนามศูนย์เฝ้าคอยเร็วที่สุดได้เท่าไหร่ก็ตามจะช่วยชีวิตคนพิษณุโลกได้มากเท่านั้นนะครับ ให้ ก็ขอให้นักศึกษาทุกคนจงปลอดภัย จากสถานการณ์โควิด ซึ่งเป็นภัยพิบัติที่มนุษย์โลกเรา ได้รับผลกระทบเท่าเทียมกันหมดนะครับ ไม่ว่าประเทศใหญ่ประเทศเล็กไม่ว่าทวีปไหน ก็ขอให้ทุกคนจงแคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตราย โควิดครั้งนี้ แล้วก็ขอให้ มีความมุ่งมั่นในการตั้งใจศึกษาเพื่ออนาคตของเราในอนาคต สวัสดีครับ
ดิฉันนางสาวจิราวรรณ เวียงสุข
ผม นายสรชัย บัวทอง
รายงาน